สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PowerPoint Boy นะครับก็วิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาแชร์แล้วก็มาเล่านะเกี่ยวกับการหาไอเดียนะครับนะหรือว่าหาตัวอย่างของสไลด์นะครับ Presentation นี่แหละเนาะหรือ PowerPoint เนี่ยจากบริษัทจดทะเบียนนะครับเนาะนะครับจากบริษัทจดทะเบียนนะก็เดี๋ยวจะมีพามาดูตัวอย่างทั้งบริษัทแบบนอกประเทศไทยแล้วก็ในประเทศไทยด้วย แต่ว่าจะเน้นเป็นบริษัทจดทะเบียนเนาะก็คือหมายความว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่นะครับระดับหนึ่งแล้วเนาะที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ต่างๆนั่นเองนะครับเนาะก็อันนี้ขอเกริ่นก่อนละกันนะว่าทำไมผมถึงอยากมาแชร์จริงๆผมอยากจะเน้นมากๆนะครับว่าการดูไอเดียตัวอย่างเนี่ยสำคัญมากๆนะครับอยากจะให้ทุกคนเลยนะที่ต้องทำสไลด์บ่อยๆนะครับหรืออะไรก็ตามเนี่ยหมั่นดูไอเดียตัวอย่างเยอะๆนะครับมันจะช่วยทำให้เราเห็น ไอเดียเห็นรูปแบบเห็นตัวอย่างเขานะเฮ้ยว่าอย่างสมมติจะพามาดูวิดีโอนี้เป็นแบบบริษัทแบบระดับโลกอะไรอย่างงี้ก็มีเนาะเขาทำกันยังไงนะครับเขาทำแบบไหนเราจะได้เหมือนกับมาดูว่าอ๋อโอเคเขามีทำแบบนั้นแบบนี้นะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะมาเล่าแล้วก็แชร์ให้ฟังกัน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือนะครับจากที่ผมได้มีโอกาสไปสอนมาหลายๆคนหลายๆสถาบันเนี่ยผมคิดว่าปัจจัยหนึ่งเลยนะที่ทำให้คนเนี่ยทำสไลด์ได้แบบบางทีมันอึดอัดหรือลำบากเนี่ยเป็นเพราะว่าบางทีมันคิดไม่ออกนะครับว่าจะทำสไลด์ยังไงดีนะไม่รู้มีใครเจอปัญหานี้เหมือนกันไหมนะครับก็อันนี้อยากจะเล่าว่าการดูไอเดียเนี่ยช่วยได้มากๆนะครับผมอยากจะเปรียบเทียบเหมือนกับว่าก่อนเปรียบเทียบต้องเหมือนกับทุกคนเนี่ยที่กำลังดูวิดีโอนี้สมมตินะครับลองนึกตามผมนะถ้าเกิดเรากำลังอยากจะสร้างบ้านหรือว่าไม่ต้องสร้างบ้านก็ได้แค่แต่งห้องนะครับหรือแต่งโต๊ะคอมเราก็ได้ครับ ก่อนที่เราจะแต่งเนี่ยเราจะทำอะไรกันก่อนครับส่วนมากนะครับเนาะก็ ผมขอเดาฮะก็ทุกคนน่าจะต้องไปดูไอเดียกันก่อนใช่ไหมครับนะอ่ะไปดูชาวบ้านเขาอาจจะไปเข้ากลุ่มดู Pinterest หรือว่าเปิดพันทิปหรือเปิดอะไรก็ตามก็ได้ครับเพื่อไปดูว่าเฮ้ยคนอื่นเนี่ยเขาจัดประมาณไหนเขาทำกันแบบไหนนะครับก็อันนี้เราจะได้เหมือนกับไปดูเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าไปดูเป็นตัวอย่างกันนะครับแล้วก็ค่อยมาปรับใช้กับเป็นในแบบของเราที่เราชอบเนาะใช่ไหมครับดังนั้นการทำตัวอย่างสไลด์หรือการทำสไลด์ PowerPoint เนี่ยเหมือนกันเลยครับการดูไอเดียช่วยได้มากๆเนาะมาดูกันเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวบริษัทต่างประเทศให้นะจริงๆเนี่ยใช้ได้แบบทั่วโลกเลยนะครับทุกคนแต่ว่าก็จะพาไปดูบริษัทต่างประเทศก่อนเนาะ keyword หลักการง่ายๆเลยครับนะเดี๋ยวเนี่ยเราจะพิมพ์ชื่อบริษัทข้างหน้านะครับเป็นอะไรก็ได้นะทั้งในประเทศไทยหรือต่างประเทศแต่อันนี้เป็นหลักการใช้ในบริษัทจดทะเบียนเนาะที่อยู่ในตลาดหุ้นนะครับแล้วก็ตามหลังด้วยคำว่า investor นะครับคำนี้เลยนะ investor นักลงทุนเนาะแล้วตามด้วยคำว่า relationship นะครับอันนี้ก็ถ้าแปลภาษาไทยเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นเขาเรียกนักลงทุนสัมพันธ์นะคือจะเป็นเหมือนกับเราจะเข้าไปหาเว็บไซต์ครับที่เขาจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทนั้นๆเนาะกับนักลงทุนที่ถือหุ้นบริษัทนั้นๆอยู่นะครับก็ตรงนี้มันจะมีตัวอย่าง present ให้เราเข้าไปดูเยอะมากนะครับเนาะก็ชื่อบริษัทตามด้วยนะครับ Investor Relationship อันนี้คือวิธีค้นหาใน Google นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้คือโดยประมาณนะซึ่งเดี๋ยวพาไปดูสั้นๆก่อนครับก็ถ้าเกิดเราไปดูตัวอย่างแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะ อย่างอันนี้ผมก็เอาไปดูมาให้แล้วนะครับว่าเนี่ยมันก็จะเป็น บริษัทอย่างเงี้ยเป็นโตเกียวมารีนนะครับเนาะหรือถัดไปเนี่ยอันนี้เป็นของ Twitter นะที่อันที่ไปดึงมานะครับเนี่ยหรืออย่างเนี้ยเป็น AXA นะครับก็เนี่ยเขาจะมีตัวอย่างให้เราดูเยอะมากครับแต่ว่าตัวอย่างที่เราได้เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นตัวอย่างเชิง corporate บริษัทเนาะหมายถึงว่าเนี่ยถ้าใครกำลังทำสไลด์เกี่ยวกับต้องทำยอดขายอัปเดตตัวเลขนะครับรายงาน report ต่างๆอะไรพวกนี้หรือถึงขั้นทำเป็น annual report เนี่ยดีมากๆนะครับก็อยากให้มาดูเลยครับนะโดยเฉพาะบริษัทต่างประเทศเนี่ยอันนี้ที่ผมแปะมาเป็นต่างประเทศหมดเลยนะอย่างนี้เป็น Prudential เนาะประกันชีวิตเนี่ยคือเขาจะค่อนข้างซีเรียสแล้วก็ให้ความสำคัญกับการทำสไลด์ที่เป็นแบบ Public นะครับให้คนภายนอกดูอะนะจริงๆต่างประเทศเขาจะมีอาชีพที่เป็น Presentation Designer เลยนะคือมีตำแหน่งเนี้ยมานั่งทำสไลด์พวกนี้ออกมาเลยนะเลยเราก็ไปดูได้ครับว่าเฮ้ยเขาแบบจัดวางยังไงเขามีไอคอนแบบไหนเขามีใส่รูปไหมสีเขาใช้ยังไงนะครับเนี่ยเราไปดูมาเยอะนะครับอย่างนี้เป็นของ Dell เนาะเนี่ยหรือถัดมาอันนี้เป็น PayPal นะครับคือถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นแล้วว่าบริษัทแบบระดับโลกเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับสไลด์เยอะมากนะครับแล้วก็ไป get ไอเดียไปดูแนวทางมาทำได้เนาะเดี๋ยวยังไงเนี่ยในเรื่องการดูไอเดียพวกนี้เดี๋ยวผมจะอาจจะมีวิดีโอพามาเปิดไล่ทีละบริษัทแล้วก็ค่อยๆเล่าให้ฟังนะว่าเขาทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมาช่วยจับประเด็นกันเรามาสังเกตกันว่าเฮ้ยเขาวางแบบไหนนะครับอย่างนี้เป็น Shell เนาะ อะไรแบบนี้นี้เป็น Snapchat นะครับ Snapchat เนาะก็เอาเป็นว่าพาทัวร์สั้นๆนะครับว่าเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยน่ามาดูน่ามาสังเกตนะเฮ้ยว่าบริษัทเนี่ยเขาทำเป็นยังไงกันนะครับอ่ะ ประมาณนี้สั้นๆเนาะพอดูเป็นไอเดียนี่มาดูวิธีการกันเลยดีกว่านะ เราจะไปเริ่มกันใน Google นะครับนะอ่ะผมเปิด Google แล้ว เปิด Google ธรรมดาเลยเนาะก็เวลาพิมพ์นะครับตามหลักการพิมพ์ชื่อบริษัทเดี๋ยวอันนี้จะพามาดูของ Grab เนาะ Grab ก็คือตัวขนส่งที่เราใช้ซื้ออาหารมาส่งที่บ้านกันใช่ไหมครับเนาะก็อันนี้ครับเป็น Grab นะเหมือนเดิมครับเนี่ยข้างหน้าเป็นบริษัทอะไรก็ได้แล้วก็ตามด้วยเนี่ยผมพิมพ์มาเยอะแล้วเนาะเป็น Investor นะครับ Relationship นะคือบางทีจะเป็นคำนี้ก็ได้ทุกคนเนี่ยมันจะมีคำว่า Investor Presentation คือเราอยากหา Present อยู่แล้วไงจะเป็น Investor Presentation ก็ได้นะแต่บางทีบางเว็บมันก็อาจจะไม่มีนะครับนะดังนั้นเนี่ยผมเลยจะพาไปเปิดกว้างๆเลยว่า พิมพ์อันนี้มีแน่นอนนะถ้าเป็นบริษัทจดทะเบียนยังไงก็มีแน่นอนนะครับนะก็กดเข้าไปปุ๊บ นะครับนะกดแล้วนะ Grab นะครับ Investor Relationship ปุ๊บนะครับส่วนมากมันจะขึ้นอันบนสุดเลยครับนะมันจะเป็นแบบเนี้ย investor.grab หรือเป็น investor หรืออะไรก็ตามเนี่ยจะมีคำนี้นะแล้วก็กดเข้าไปซึ่งก่อนกดปกติเนี่ยใน Google เนี่ยมันก็จะมีเมนูย่อยมาให้สำหรับที่ใครกำลังเข้าเว็บเนี้ยที่เป็นพวก investor relationship เนี่ยนะครับ มันก็จะมีคำว่า event and presentation อันนี้แหละคือสิ่งที่เราอยากจะเข้าไปนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพากดเข้าไปคือถ้าเกิดมันมีตรงนี้ใครเจอ presentation นะครับนะมันจะไม่มีคำว่า powerpoint นะทุกคนนะมันจะเป็นคำว่า presentation นะครับนะถ้ามันมีเมนูย่อยตรงนี้ก็กดเข้าไปก็เร็วดีนะครับแต่ถ้าไม่มีก็กดเข้าเว็บเขาปกติผมจะพาแบบไปแบบละเอียดก่อนนะก็กดเข้าไปนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บคือต้องบอกก่อนว่าแต่ละเว็บก็จะไม่เหมือนกันนะครับนะก็แต่เป็นว่าหลักการใช้คล้ายกันครับเอาเป็นว่า เราเนี่ยพยายามมองหาคำว่า Presentation ให้ได้นะครับ มองหาคำว่า Presentation ให้ได้ หรือว่าบางที่จะใช้เป็นคำว่า Public หรือบางที่ครับจะใช้คำว่า Public เนาะคืออารมณ์เหมือนกับเป็นที่เขาแบบเป็นสื่อที่เขาเรียกว่ากระจายออกมาในแบบสาธารณะอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นคำว่า Public อาจจะเป็นคำว่า Public Release อาจจะเป็นเนี่ย Presentation นะครับเราพยายามมองหาคำพวกนี้เนาะก็กดเข้าไปนะครับอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นคำว่า Event and Presentation เราก็กดเข้าไปนะครับเนาะนี่ผมกดเข้ามาแล้วนะเนี่ยพอเรากดเข้ามาแล้วเนาะมันก็จะเป็นเนี่ยไฟล์นะครับซึ่งไฟล์เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายมากนะทุกคนนะแต่ละเว็บแต่ละบริษัทอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า มานั่งไล่กดดูแล้วกันนะครับเนี่ยเอาเป็นว่าเราอยากได้ Presentation แหละก็บางทีเนี่ยเขาก็จะไล่เป็นเนี่ย line quarter เนาะ Q ย่อมาจาก quarter ไตรมาสนะครับก็กดไล่เข้าไปดูได้นะครับหรือเนี่ย เราเลื่อนลงมาข้างล่างบ้างก็ได้อาจจะมีให้เราดูไหมหรืออาจจะไม่มีนะแต่เป็นว่าเนี่ยหลักๆก็แนะนำว่าเนี่ยกดพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลองกดดูนะ Archive นะ Presentation อ่ะเอาเป็น Q4 อย่างเงี้ยครับเนี่ยกดเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ย ผมก็มาเป็นเมนู Archive นะก็จะมีคำว่า April Investor Presentation นะครับก็ลองกดเข้าไปนะครับเปิดเข้าไปเลยครับเนี่ยอย่างเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้มันก็จะเป็น Present ขึ้นมาให้เราดูนะเรียงอันเมื่อกี้ผมกดเข้าไปเนี่ยเป็น Q4 แล้ว ก็จะเป็นไฟล์ครับเนาะคือหลักๆพยายามกดเข้ามาแล้วถ้าเกิดมันเป็นไฟล์แบบผืนผ้าแนวนอนอย่างเงี้ยน่าจะเป็นสไลด์แล้วคือวันนี้ถ้าเกิดไปกดเจอเป็น document แนวตั้งอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับเป็น document รายงานมากกว่าเนาะก็ถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยน่าใช่แล้วนะครับนะก็เนี่ยเราก็เลื่อนลงมาดูได้ครับว่าเนี่ยเป็นยังไงนะดูคือเวลาดูพวกเนี้ยทุกคนดูให้ละเอียดเลยนะคือดูเลยว่าเนี่ยเฮ้ยเขามีเขาเรียกเป็นหน้าสารบัญ content ก่อนไหมเฮ้ยเขาวางยังไงเฮ้ยเขามีวาง shape เฮ้ยนี่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เฮ้ยมีรูปนะเนี่ยเขาใช้ฟอนต์แนวประมาณไหน character ฟอนต์เป็นยังไงสังเกตให้หมดเลยนะครับเนี่ยอ่ะเริ่มมาแล้วเนาะเนี่ยมีเหมือนกับหน้าเปิดนะนี่มี our key business คือใครต้องทำสไลด์พวกแบบแนว business แนวแบบแนวโปรเจกต์อะที่แบบต้องคิดเป็นไอเดียเป็นคอนเทนต์อย่างเงี้ยครับผมว่าดูเป็นได้ดีมากนะแล้วก็สังเกตลึกๆเลยว่าเฮ้ยเขาวางรูปประมาณไหนรูปเขามีอารมณ์ไหมเขามีรูปอะไรยังไงคือพยายามดูเยอะๆนะครับเขาใส่รูป product หรือ service ยังไงนะครับเนี่ยการใช้ฟอนต์ขนาดเป็นยังไงคือดูให้ลึกๆนะครับอย่างเงี้ยมีรูปมีอะไรเนาะก็ไล่มาเลยครับเนี่ยมีคือแต่ว่าอย่างที่บอกเราจะเป็นสไลด์แนวแบบ เขาเรียกแนว business นะครับเนาะแบบที่มันเป็นแบบอัปเดตตัวเลขอะไรบริษัทอะไรเงี้ยนะอันนี้ไล่กันดูไปเนาะเนี่ยก็ เอาเป็นว่าผมว่าตัวอย่างดีมากนะแล้วก็ผมเน้นย้ำเลยว่าเนี่ยตามบริษัทที่เขาเป็นแบบ corporate ที่แบบเป็นบริษัทจดทะเบียนนะยิ่งต่างประเทศทั่วโลกครับเขาจะให้ความสำคัญกับการออกแบบสไลด์พวกนี้เยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามมาดูเยอะนะครับนะเราจะเห็นตัวอย่างดีๆเยอะมากครับแล้วก็อ่านข้อมูลได้ง่ายด้วยเนาะผมว่ามันก็จะเป็นสไลด์แนวเนี้ยที่น่าควรจะมาดูเป็นตัวอย่างเป็นไอเดียมากๆนะเนี่ยมาดูหลักการใช้สีเขาเลยเป็นยังไงนะครับเนี่ย ผมชอบมากๆแล้วก็เวลาก่อนทำสไลด์เนี่ยเวลาถ้าเกิดผมมีรับออกแบบอย่างเงี้ยก็จะมาดูบ้างเรื่อยๆนะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าพวกเนี้ยเขาทำได้ดีนะครับเนี่ยตารางตะเลิงกราฟเกิร์ฟมาดูได้หมดเลยนะอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกอันหนึ่งเนาะอันนี้เป็นของอีกสไลด์หนึ่งเนาะก็เป็นของแก๊ปเหมือนกันเนี่ยครับก็ มาไล่ดูได้เลยนะครับเขามีใส่รูปไหมนี่เริ่มมีนามเป็น info อะไรบ้างก็มาไล่ดูกันนะครับนะเดี๋ยวเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมอาจจะทำวิดีโอแยกมาเขาเรียกมาไล่พูดกันทีละหน้าเลยดีกว่าเขาเรียกว่ามาส่องเลยว่าเฮ้ยเขาทำอะไรยังไงบ้างนะครับนะจะได้จับสังเกตไปด้วยกันเนาะ อันนี้เป็นบริษัทต่างประเทศใช่ไหม เดี๋ยวกด back ก่อนเนาะไปที่ Google อ่ะนะครับอันนี้เป็นบริษัทต่างประเทศใช่ไหมก็ได้ทั่วโลกเลยทุกคนนะ Nike นะครับนึกยี่ห้อระดับโลกอะไรมามันอยู่ในบริษัทจดทะเบียนหมดเลยนะอย่างเช่นอะไรเดีย Instagram นะครับMeta ที่เป็นแบบตัว Facebook เก่าใช่ไหม Google นะครับคือ Netflix อะไรใกล้ตัวลอง search ดูนะครับเนี่ยแล้วเว้นวรรค Investor Relationship ผมให้หลักการอย่างนี้ถ้าเกิดเราอยากมาประยุกต์กับงานเรานะเบื้องต้นอาจจะเป็นบริษัทอุตสาหกรรมเดียวกับเราหรือบริษัทที่เป็นโลโก้โทนธีมสีเดียวกับองค์กรเรานะครับไปลองเล่นดูให้2รูปแบบไม่เป็นองค์กรสีเดียวกับเรานะครับก็ใช้เป็นแบบอุตสาหกรรมเดียวกับเราอันนี้ไปลองเล่นดูได้นะมีทั้งหมดเลยทีนี้ถ้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เราก็ผมจะลองเป็น CPN แล้วกันนะเป็นเซ็นทรัลนะครับ หลักการจะเป็นอย่างนี้ทุกคนคือถ้าเกิดจะ search เป็นชื่อบริษัทในไทยอ่ะจริงๆเป็นชื่อก็ได้ครับนะเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยครับ ชื่อเต็มก็ได้หรือจะ search เป็นชื่อย่อที่เป็นตัวหุ้นก็ได้นะคือเอาเป็นว่าจริง search ชื่อก็ได้ครับนะไปลองดูแล้วกันผมจะลองเนี่ย search เป็นเซ็นทรัลนะครับนะเซ็นทรัลพัฒนาเนาะ ที่เป็นห้างเซ็นทรัลนะครับเนี่ยจริงๆ search ชื่อเต็มก็ขึ้นนะเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยครับนะก็อันเนี้ยไปลอง search ดูจะมีขึ้นมาเนาะเนี่ยก็เหมือนหลักการเดิมๆเลยครับเนี่ยถ้ามันไม่มีเมนูย่อยก็จริงๆก็มีด้วยนะนี่ Corporate Presentation Slide เห็นไหมครับขึ้นให้เลยนะแต่ว่าถ้าไม่มีก็กดเว็บหลักๆเข้าไปนะครับแล้วก็พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย พยายามมองหาคำว่า Presentation มองหาคำว่า Publication Public Release อะไรเงี้ยครับซึ่งในเว็บไซต์พัฒนาเนี้ยไม่มีนะครับตัว Presentation ในหน้าเว็บตรงนี้นะแต่จะมีเขียนตรงนี้คำว่า Public นะครับนี่ Public นะกดเปิดลงมาเนี่ยถึงจะเจอคำว่า Corporate Presentation Slide เห็นไหมครับนี่เนาะบางทีจะซ่อนอยู่ก็เป็นว่าถ้าหาไม่เจอนะมาลองกดเปิดดูแล้วกันนะครับก็กดเข้าไปนะครับเป็น Corporate นะจริงๆเนี่ยสิ่งที่ผมชอบตั้งแต่การเข้าเว็บแล้วนะทุกคนนะคืออยากจะแนะนำว่านะครับเว็บพวกนี้เขาก็จะมีนักออกแบบเว็บไซต์ใช่ไหมครับเราสังเกตสีเขาหรือฟอนต์เขาตั้งแต่เข้าเว็บเขาแล้วนะเนี่ยอย่างแกบเมื่อกี้เราสังเกตตั้งแต่โทนการวางรูปฟอนต์สีได้เลยนะครับนะซึ่งเราจะเห็นโทนสีเขาแล้วเราจะพอตีต่างได้ว่าหรือสังเกตได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวสไลด์เขาเนี่ยน่าจะเป็นสีประมาณนี้แหละนะถ้าเกิด บริษัทให้ความสำคัญการออกแบบสไลด์นะก็คือต้องเล่าว่าผมไปไล่ดูบริษัทในไทยหลายที่อ่ะ บริษัทในไทยหลายที่ก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับการใช้สีในสไลด์กันทุกที่นะอันนี้ก็อยากจะเล่าแบบนี้นะครับเนาะแต่เป็นว่ามาลองดูกันนะนี่จะเป็นของเซ็นทรัลเนาะก็เหมือนเดิมครับเราก็ลองไล่ลองกดไปข้างล่างได้เนี่ยเอ้ยจะเอาปีไหนอะไรไหนเนาะก็จะมีสไลด์ให้เรากดดูอะไรพวกนี้ครับสมมติเนี่ยเป็นไตรมาส1ปีนี้2022ใช่ไหมก็กดเข้าไปนะครับปุ๊บ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเนาะเราเปิดมาก็ลองสังเกตเลยนะครับนะการใช้สีการใช้ฟอนต์นะครับอะไรพวกนี้ลองสังเกตดูนะว่าเฮ้ยเขามีการคุมโทนสียังไงมีการเน้นตัวเลขตัวหนังสือหรือว่ามีการจัดวาง layout ยังไงเนี่ยมีการใช้ infographic อะไรบ้างไหมนะครับเนี่ยผมว่า มันเป็นอะไรที่เราควรมาดูเยอะๆนะครับเราก็จะ get ไอเดียเฮ้ย เดี๋ยวไว้เวลาเรามีกราฟมีตารางนะมีอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะลองวางแบบนี้ดูนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำมากๆคือต้องลองวางตามเขาดูเนาะซึ่งนะครับมันก็ทำให้เราเห็นไอเดียอะไรใหม่ๆมากมายเนาะอย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดของไทยมีประมาณนี้อาจจะไม่ชอบผมแนะนำต่างประเทศเนี่ยเนียบมากสไลด์เขาแบบอย่างเนียบเลยนะครับก็เอาเป็นว่าพามาดูทั้งของบริษัทต่างประเทศแล้วก็บริษัทไทยแล้วกันนะครับแล้วก็ลองไป ไล่ๆดูได้นะเราจะเห็นไอเดียเยอะมากนะครับแล้วก็ไปไล่ดูเฮ้ยลองทำแบบเขาลองทำแบบเขานะครับนะโอเคฝากไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับวิดีโอนี้ก่อนนะวิธีการไปหาตัวอย่างไอเดียนะครับที่จะไปดูสไลด์บริษัทในจดทะเบียนนะที่เขาจะทำสไลด์ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไว้วิดีโอหน้าๆเนี่ยก็จะพาไปดูไล่ทีละบริษัทละกันเอาเฮ้ยสมมติบริษัทนั้นบริษัทนี้นะครับเป็นแบบเต็มๆเลยอย่างเงี้ยเช่น Prudential เงี้ยเขาทำประมาณไหนเขาวางรูปอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาเล่าสู่ฟังกันฟังกันเนาะหรือถ้าใครมีอะไรที่อยากจะดูเป็นพิเศษนะครับก็ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้ว่าเฮ้ยอยากพาไปดูตัวอย่างประมาณนี้ช่วยพาไปดูได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะอีกทีหนึ่งนะครับโอเคก็วิดีโอนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้ามีประโยชน์ถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ